ครับสวัสดีครับ อันนี้พามาชมไก่ที่ยังเหลือนะครับ เป็นลูกมหาเวทนะครับ ชุดนี้เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวครับนี่ฮะ ตัวนี้สวยครับ ถ้าจะเอาไป ไว้ใช้งานนะครับ ก็ เป็นตัวผู้นะครับ น่าจะตัวผู้ทั้งสองตัวครับ นะวัย3 เดือน นะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเมียครับสวยๆครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่งจับมานะครับ สดๆนี่ครับเป็นเขานะครับ จะเปรี้ยว นะฮะแล้วก็ ดูแบบ ยังไงดี นี่ฮะ อันนี้จะเป็นตัวเมียเขานะครับ สวยๆเลยครับ นะฮะดูใกล้ๆนะครับ สีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นชุดตัวเมียเป็น มหานครแม่แสนกลนะครับ นี่ฮะ สายของเขานะครับ เป็นชั้นหลานนะครับ ก็เบาๆนะครับ มีที่มีทางหรือมีพ่อพันธุ์สายพันธุ์ เอาไปเพาะพัฒนาต่อยอดนะครับนี่ฮะเหมาะเลยครับนี่ฮะตัวนี้ก็สวยครับออกแดงๆใหญ่ๆ นะครับ นะฮะ ออกเข้าๆนะครับนี่ฮะเข้าสองตัวนะครับ ตัวนี้ออกลายแบบสวยเลยครับนี่ ใครที่ชอบสีแบบแปลกๆนะครับชวดทรง นะครับ ก็ทักไลน์เข้ามา เดี๋ยวผมส่งรูปชัดๆให้ดูได้โอ้แม่นี้ก็สวยครับนี่ฮะสีออกแบบ สวยๆนะครับ มหานครแสนกลแดงหล่อนะครับนี่ฮะ ก็คือพ่อเป็นมหาเวทนะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้คือ ไก่ตัวเมียนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะคุมเพื่อน ตัวนี้จะคุมเพื่อน อันนี้เป็นชุดตัวเมียนะครับ ก็ สนใจเอาไปเพาะพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ทำเป็นไก่ชนก็ได้ทำเป็นไก่บ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ไก่ชนนะครับ พวกนี้นะครับ โครงสร้างดีนะครับ ตัวยาวนะครับ นะครับสวยๆเลยครับ ใครที่ชอบแบบเขาๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ